แบบมีคอกมีลาวครบล้วนะคันนี้ครบๆเหลือเนี่ยคอกสเตนเลสสวยมากลรวนะมนะาดูตรงนี้กัน <ผม S 1> บ้าง <ผม S 1> ไรพาวเวอร์เล็้ง่ายเล็้คล่องกับผมนะแต่เป็นพวงไรพาวเวอร์ like Power, ติดตั้งเองนะตัวนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวพวงไรพาวเวอร์มาให้โดยผมเลยโอเคนะขับขี่ก็ถือว่าขับขี่ได้นะคุณจะเดินทางไกลคุณก็เดินทางไกลได้นะขนของตามตลาดนัดแบบเป็นพ่อค้าแม่คุ้มแม่ค้าแบบตามตลาดนั้นนะคันนี้ก็คุ้มนะครับนะ่อไปใช้งานก็ได้ดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีเอชท่านสวัสดีคุณลูกค้าท่านนะครับวันนี้ผมมาพบกับผมมีตามเคยนายมูกี้รีวิวนะครับวันนี้ทางผมมีรถกระบะราคาหลักหมื่นเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะนะใครตามหามังกรทองนะมังกรทองต้องจัดเลยนะครับนะนั่นคือเจ้า isuzu tipar นะครับผมนะเป็นปี38เป็นรุ่นแปะยิ้มแล้วนะตัวนี้ทำไมถึงเป็นรุ่นแปะยิ้มหรอครับเนี่ยไงหน้านี้นเป็นรุ่นแปะยิ้มก่อนจะเป็นรุ่นอ่ารุ่นสุดท้ายนะครับนะตัวนี้เนี่ยรุ่นแปะยิ้มนะครับรถสีบางเดิมนะรถสีดำนะ เนี่ยโอเคเลยสภาพสวยๆนะคันนี้ส,ส,สีสวยมากนะสีประมาณสัก90%ได้เลยนะครับนะสีสวยๆแล้วก็ภาสีไ uh ม่ขาดนะครับนะภาสีบปตัภพาสีต่อให้ปีหกเจ็เป็นที่เรียบร้อยใช้งานได้ยาวภพาสีเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับผมนะภาสีมีให้ยางเนี่ยเป็นยางใหม่เลยนะครับนะเป็นยางแม็กซิสแล้วก็ดอกยางนี่ยังลึกๆหนาๆเลยนะครับผมนะเนี่ยดอกยางยังลึกๆหลาหนาๆอยู่เลยนะครับผมนะแม็กสวยนะครับนะแม็กอีสวแต่ว่าปัดเงาอ่ะเท่นะ เออเท่มันเข้ากับรถดีนะนะกระจกเป็นกระจกโครเมียมอ่ะเท่มากคันนี้นะครับผมนะมาดูภายในฝั่งคนขับกันบ้างครับผมว่าเป็นยังไงเนี่ยภายในสวยนะแผงประตูดูดีนะรถคันนี้มีการติดเครื่องเสียงด้วยแต่ว่าใช้งานไม่ได้นะครับนะมันเปิดมันเข้ามันเปิดไม่ได้นะครับนะเห็นไหมแต่ว่าเบาะนี้ได้เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยสภาพคือยังดูดีนะนะคอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักสภาพคือยังดูดีนะครับนะครับผมนะให้ดูคอนโซลให้ดูเบาะหลังครับผมเบาะหลังแต่งด้วยนะเนี่ย แต่งสวยด้วยอ่ะคือสบายมากเลยนะคันนี้นะเครื่องเสียงก็มีมาให้นะถ้าคุณจะไปต่อเอาเด็กก็ต่อได้นะรับนะเรื่องนี้ไม่ยากนะซื้อไปก็พร้อมใช้งานชอพร้อมใช้งานพร้อมเข้าไล่เข้าหัวเขาสวนนะครับนะเนี่ยแล้วก็ซิกเนเจอร์ของเขาคันนี้คือนี่ทุกคนมีโคกสแตนเลสด้วยนะนะหรือภาษาบ้านเขาเรียกว่าฮาวนะว่านะฮาวเอาไว้แกะอ้อยแกะมันนะขนวัวขนควายเข้าไปแบบต้องการรถที่ใช้งานแบบมีโคกมีราวครบนะว่นะคันนี้ครบเลย นี่ยคอกสเตลเลสสวยมากนะครับนะนี่มาดูทรงนี้กันบ้างครับผมรถทรงสวยทรงดีนะครับนะเนี่ยมาดูพื้นกระบะครับผมพื้นกระบะแมกกาเนอร์สวยนะเนี่ยพื้นกระบะแมกกาเนอร์สวยนะครับผมนะเนี่ยแมกกาเนอร์สวยแล้วก็มีคอกเลยที่ผมรายงานไปให้ฟังนะครับเอามาดูคันซีกันบ้างครับผมคันซีเป็นยังไงนะวะนะช่วงล่างคันซีก็ถือว่าโอเคนะครับนะสวยอยู่นะครับนะมันก็จะมีขี้ดินแดงบ้างนะก็ตามกาลเวลานะครับผมนะเรขายตามสภาพนะครับคันนี้ โอเคด,ดื่มอยู่นะครับถือว่าดื่มรถได้บางดื่มนะครับเนี่ยอุณหภูมินี้กันบ้างครับผมนี่โอเคนะครับรถสวยสวยทรงดีนะครับหากระบะเก่าไว้ราคาถูกนะนะอีซูรุนนี้ต้องจัดเลยนะครับรถฟังกันกันบ้างครับผมโอเคครับเห็นประตูสวยงามนะดูทุกซอกกุมไปเลยครับผมดูทุกซ็อกมุมไปเลยนะครับใครตามหารถเก่านะว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์ได้อีซูซุด้วยนะใครตามหายทีฟอาร์อยู่ต้องจัดเลยนะครับ แล้วก็นะเกจวัดนี่มีแต่รอบใช้งานไม่ได้อันอื่นใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับผมนะไฟขอ,ขอทางอะไรพวกนี้ติดหมดนะครับเบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับคันนี่เหยียบอ่อนสมูทมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทขับย้อนได้ฟังเลยรุ่นนี้ไปต้องแผาหัวครับสตาร์ทเลยะนะครับนี่ฐานเกียร์เข้าดีนะครับผมนะฐานเกียร์เข้าดีนะครับแอร์มีแต่ไม่เย็นนะครับผมนะ ถ้าเราเติมยาแอร์เองอันนี้นะครับนะแอร์มีเต็มไม่ยินนะครับผมนะอ้าเราดูหน้าเครื่องของเขากันบ้างครับผมว่าเป็นยังไงให้ดูฟังเสียงเครืยนต์ครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครืยนต์90แรงม้าไอซูสไดร์ดิจิชั่น205 0นะครับผมนะ90แรงนะครับนะผมบอกเลยว่าเสียงเครื่องเนี่ยเงียบมากครับนี้นะถึงจะเป็นอซูสทีเอฟอาร์ก็ตามแต่ว่าเครื่เสีเฟืองเขาน่าจะเปลี่ยนใหม่แต่เฟืองเงียบมากคันนี้บอกเลยเสียงเงียบขับนุ่มขับดีนะคว่านะเครื่องยนต เดิมๆเลยคันนี้แล้วก็คันนี้นะได้พวงมาลัยเวอร์เลานะพวงมาลัยเวอร์เร็วง่ายเร็วคล่องกับผมนะแต่เป็นพวงมาลัยเวอร์ติดตั้งเองนะตัวนี้นะแต่ว่าได้๋วพวงมาลัยเวอร์มาให้นะครับโอเคนุ่ม้อนน้ำครับผมนะเดี๋ยวเครื่องเงาฟังเนี่ยม้อนน้ำผมเปลี่ยนน้ำยายให้ใหม่ด้วยนะเว้ยหนึเดี๋ยวเครื่องงาฟังครับผม ยอดเครื่องฟิตเครื่องดีครับขับทางไกลได้สบายนะครนะันคันนี้คันนี้เจ้าของเดิมเขาได้เปลี่ยนปั๊มคันแล้วก็ปั๊มเบรกให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเนี่ยคานหน้าเดิมนะคานหน้าเดิมเลยเนี่ยเนี่ยคานหน้าเดิมนะครับผมคานหน้าเดิมแท่นเพลทเดิมแทกจากโรงงานเลยครับนี่แบบรถจึงอยู่ครบนะครับผมนะแท่นเพลทต้องมุดดำนะครับอีซุหุมุดดำการันตีเลยครับงเดิมคานเดิมนะบิด you know. อาร์คอยู่ครบนะครับผมนะเนี่ยไม่บาดมือนะเวลานันนะครับ รถดีสภาพคือพร้อมใช้งานมากนะขับทางไกลคือขับได้นะคันนี้นะผมบอกเลยเคเคเคใครตามหารถแคปที่แบบว่าสภาพคือพร้อมใช้งานแล้วก็ได้โคกได้ฮาวพร้อม,มันทุกเลยนะครับผมนะต้องคันนี้ภาษีครบนะครับอ่ะผมออก็เปิดราคาเลยนะครับนะราคาผมขายเพียงอ่าเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับผมย้ายราคาหนึ่งเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับซื้อไปราคานี้เอาบริการโอรถให้ด้วยนะครับผมนะ นะครับบริการโอรสันด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะพาดูจะพาทดสอบการกขี่กันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะนะไปดูกันเลยครับผมครับเดี๋ยวผมจะพาทดสอบขับนะครับผมบอกแล้วว่าคันนี้นี่เครื่องดีมากนะครับผมนะคัดเหยียบง่ายนะครับผมนะให้ดูกันเข้าเกียร์ครับผมโอเคครับไปเนี่ยพวงมาลัยนี่เป็นใหม่นะเป็นพวงมาลัยแต่งซิ่งหน่อยแต่ผมบอกแล้วว่ารถคันนี้นี่การขับขี่นี่ดีมากเลยนะพวงมาลัยพาวเวอร์เร็วง่ายเร็วคล่องนะครับผมนี่ผมพาลงโค้งลงนาผม โคลรนาหลังล้านกิ่งรถบ้านนะครับผมนะท่านไหนจะมาซิดปลาตกบิดก็มาได้นะครับผมนะมอซื้อรถก็มาตกปลาซิดบิดได้นะครับผมนะโอเคครับผมเนี่ยคือรถมันนำขับไปี่ดีนะรถบรรเลงนะครับนะคันนี้โอเคครับนี่ก็ผมก็จะทำนาเนาะนะพอดีไอ้ตรงนี้ผมก็จะทำนาหน่อยพอดีเฉพาะกล้านะครับผมนะโอเคบอกแล้วว่าช่วงล่างคันนี้ก็โอเคเนาะนะนี่ยให้ดูหลุมเลย โอเคนะขับขี่ก็ถือว่าขับขี่ได้นะคุณจะเดินทางไกลคุณก็เดินทางไกลได้นะขนของตามตลาดนัดแบบเป็นพ่อค้าแม่คุ้มแม่ค้แคาแบบตามตลาดนัดนะ้น่ะคันนี้ก็คุ้มนะครับนะเขาไปใช้งานก็ได้ดีนะครับเนี่ยเพราะว่าจะของเดิมเขาได้ซื้อวิทให้ใหม่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับได้คอกได้ราวด้วยนะครับอ่ะนะครับถ้าท่านสนใจตจมาดูรถผมรถ,รถเกนรถผมแต่รถผมตั้งอยู่ที่อา ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครปนมนะครับร้านเก่งรถบ้านนะครับผมนะจังหวัดนครปนมย้ำอีกทีนึงนะครับหากท่านในสนใจก็สามารถพิมพ์ไปในก o เกิลเมพเลยว่าเก่งรถบ้านนะครับผมนะเห็นไ,ไหมครับรถยนต์มือสองมันมีหลายรุ่นให้เลือกนะแต่ผมไม่ได้ถ่ายหน้าร้านนะครับนะตอนนี้ก็มีรถเก่าเข้ามามาอีกเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันก็คือเป็นสตาร์ดาแครนะครับท่านในสนใจผมบอกเลยนะผมเปิดคนะันนั้นน่ะไปถึงเก้าหมื่นนะคันนะั้นน่ะผมบอกเลยราคาไปถึงเก้าหมื่นนะครับท่านในสนใจก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวผมรีวิวตัวนี้เสร็จ ก็คันต่อไปคันต่อไป,ปก็จะเป็นสตาร์ด้านะครับหากใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรทิ้งไว้ตรงหน้าจอแล้วก็ฝากบกนตาเฟซเฟซบุ๊กเก่งเราบ้านหากเขาใจรถยนต์มือสองก็ไหนก็เข้าไปดูได้เลยนะครับผมนะครับก่อนที่จะจากก,ากันก็ฝากเอฟซีดิฟนึงนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามให้กับทางช่องยูทูปนายมูคี้รีวิวด้วยนะครับนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการที่จต,ต่อไปนะครับนะสำหรับทางผมก็ต้องขอบคุณมา,มากๆครับที่รับชมและรับฟังจนจบนะครับผมนะอ่าแล้วก็ท่านไหนนะครับ ที่ต้องการขายรถยนต์มือสองนะครับนะถ้าอยู่ในแขวจังหวัดนครปฐมสกลนครมุกดาหารเนี่ยติดขายรถก็ติดต่อมาได้นะครับนะรับทั้งรถเก่ารถใหม่เห็นไหมครับนี่รถยนต์ผมมีหลายเรื่องทั้งเรื่องนะมีทั้งเก่ามีทั้งใหม่นะครับนะแต่ฝั่งนี้จะเป็นรถใหม่หน่อยในร้านนะครับดีแม็กเตเล็กก็ยังอยู่นะครับคันนี้อยู่ครบนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งรถใหม่รถเก่งนะครับถ้าไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับผมรับชมรับฟังครับผมเนี่ยสตาร์ด้าคันฝ เดี๋ยวจะรีวิวเต็มให้ดูแล้วก็ถ่ายคันนี้เสร็จเดีด๋ยวรีวิวเต็มให้ดูครับขอบคุณครับผมประชาชนฟังจนจบครับผมพีม่น้องเด้อเดี๋ยวคนอัดนึงสเต็ปครับผมพีม่น้อง90 80แล้ว60แล้วครับขอบคุณครับผม